บุญบ่สมอ้ายคิดไปปวดดวงแด พ่อฮักแท้แต่ว่าอ้ายบ่โสด โอ้สวรรค์ให้รางวัลหรือทำโทษ จึงได้กำหนดให้มาฮักแฟนเพิ่น ฟังบัดเขาเอิ้นอ้ายเป็นพ่ออีนาง ต้องยิ้มค้างตกหลุมกลางทางเดิน อ้ายกับเขาฮักกันมาแต่นานเนิ่น คงบาปเหลือเกินที่น้องจะเดินไปแย่งมา ลูกไร้เดียงสาภรรยาก็น่าฮัก น้องบ่อยากเป็นผู้ทำให้ล้างลา อ้ายฮักแท้ รู้แก่ใจตลอดเวลา เราเจอกันช้าจึงได้แต่หาทางปง ทำบ่ลงน้องทำบาปบ่ลง เฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบาปบ่ลง หยุดเถิดนะ อ้ายอย่ามาพะวง ชาตินี้คงเป็นได้แค่ชู้ทางใจ เศร้าสะเด้ออ้ายฮักไปก็บ่ดี ให้ฮักนี้หยุดไว้ที่ลาไกล ผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เห็นหน้าแฟนอ้ายแล้วน้องทำลายบ่ลง ถึงแม้ฮักอ้ายแต่น้องทำบาปบ่ลง